โอเค คุณทรายครับผม
ครับผม
ทีคิง50
แต่ไม่รู้ว่าคันนี้โดนแล้วเนี่ย
เอาเลยครับเอาเลยครับ โอ้ระวังเป็นยำวุ้นเส้นนะครับ ตัวแรกของบ้านหลังนี้ ไม่ต้อง
เดี๋ยวไกลอยู่ล่าง
อ้าว
โอ้โหโยกกันมันเลย
โยกกันมันเลยครับ สวิงครับสวิงครับ
โอ้ยสวายครับ เอ๊ะสวาย
บึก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 
แรงแม่งดีไว้ดูดิโอ้ยเจ๊ งานอีกพี่กดให้กูกดอีก แรงดีจริงกดอีกพี่ ปิดหมดแล้วเนี่ย
ลอยแล้ว
โอ้ไม่ยอมเลย แม่งน้ำแม่งโคตรใสเลยอ่ะ
เออน้องเห็นปลาเลยอ่ะ
โอ้ดำเงียบลื่นนั่นน่ะ โอ้โห ยังไม่หมดแรง
ปลาบึงเก่าเนี่ย ปลาบึงเก่า โอเคครับ ตัวแรกของคุณทรายครับผม
รู้สึกว่าน้ำจะเปียกพื้นไม่ได้